นายสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ชี้แจงกรณีที่พรรคประชาธิปัตย์ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กระทรวงการต่างประเทศ กรณีการคืนหนังสือเดินทางให้กับพันตำรวจโททักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ว่ากรมการกงสุลได้ทำหนังสือถึงตนเองว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรได้ยื่นคำร้องขอทำหนังสือเดินทางธรรมดา ผ่านทางสถานเอกอัครราชทูตอาบูดาบีสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งกรมการกงสุลได้ชี้แจงว่าหนังสือเดินทางของพันตำรวจโททักษิณได้ถูกยกเลิกเมื่อวันที่ 12 เมษายน 2552 ตามนโยบายของรัฐบาลชุดที่แล้ว ตามคำสั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในมาตรา 23 วงเล็บ 7 ค่ะ ของกฎกระทรวงว่าด้วยพนักงานเจ้าหน้าที่สามารถที่จะยกเลิกหรือเลือกขออภัยค่ะหรือเรียกคืนหนังสือเดินทาง ผู้ที่อยู่ต่างประเทศที่สร้างความเสียหายให้กับประเทศได้แต่ตนเองในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเห็นว่าการอยู่ต่อไปในต่างประเทศของพันตำรวจโททักษิณนั้นไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหาย จึงขอให้มีการยกเลิกคำสั่งมาตรา 23 วงเล็บ 7 ที่ออกโดยรัฐบาลชุดที่แล้ว และยืนยันว่าไม่ได้ไปพบพันตำรวจโททักษิณชินวัตรที่ประเทศดูไบค่ะ